โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อยู่ในด่านหนีและชนะนั่นเองนะครับ ซึ่งด่านนี้ผมจะมาทำ challenge ที่เกี่ยวกับตัวผมเองนะ ไม่เกี่ยวกับเกม ก็คือภายใน 10 นาที ผมจะไปถึงจุดไหนนั่นเองนะครับผม
Okay.
แต่เวลาคือข้างบนมันเขียนใช่ปะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันตีสักครึ่งชั่วโมง มันน่าจะจบเกมนั่นเองนะครับผม แต่ผมขอแค่ 10 นาที ผมจะจับเวลาเองนั่นเองนะครับผม ถ้า 10 นาทีผมไปถึงแค่จุดไหนก็ถือว่าจุดนั้น ผมจะดูว่าความสามารถพิเศษของผมมันสามารถไปถึงได้ด่านยากสักแค่ไหนนั่นเองนะครับผม ไปเริ่มเลยด่านแรกของเรา คือด่านอะไรวะเนี่ย จะบอกนะว่าเขาวงกตอ่ะ โอ้โห ด่านเขาวงกตไม่เป็นไร ผมจะพิชิตด่านนี้ไปให้ได้ ผมบอกเลย ด่านนี้บางคนบอกว่า โอ้10 นาทีก็น่าจะแบบ ไม่น่าที่จะผ่านได้ใช่ไหม แต่สำหรับผมผมบอกเลย ไม่ถึง 10 นาทียังไงผมก็ผ่านได้ในด่านของเขาวงกตนั่นเองนะครับผม ไป เราจะเดินตามเซนส์ของเราแล้วกันว่า มันจะไปตรงจุดไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับผม คือผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลยนั่นเองนะครับผม ผมพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยอะผมจะใช้เซนส์ของผมในการเดินหาทางเดินหาของอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผม เกมนี้มันให้เราผ่านด่านหรือว่าต้องหาของไปด้วยวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะแบบผ่านด่านอย่างเดียวละมั้ง
No.
น่าจะใช่นะครับผม ตอนนี้เราต้องไปตรงจุดไหนต่อวะ ตามทางไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนั่นเองนะครับผม นี่ตรงกลางเข้ากลางนี่โอเคซ้ายไม่มีแล้วก็ไปขวาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ซ้ายตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ไปขวาตรงนี้ดีกว่า เอ้าติด โอ้โหเราต้องไปซ้ายว่ะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม ผ่านยังเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าผ่านหรือยังตรงเนี้ย เฮ้ย มันผ่านได้หรือยังเนี่ย โอเคมีลูกศร ลูกศรมันให้ตรงไปตรงนี้คืออะไรอะตรงจุดอื่นมันไม่มีลูกศรเลยนะ ตรงนี้มันมีลูกศรโอเค เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาวงกตยังไงผมก็ผ่านได้อยู่แล้ว แล้วเราต้องไปตรงจุดไหนต่อวะ ขอดูแป๊บหนึ่งอ๋อ นั่นไงมันมีลูกศรอยู่ตรงนั้น ให้เราขึ้นไปตรงบริเวณนี้ใช่ไหมโอเคได้อยู่ ผมคิดว่าไม่น่าที่จะยากมากนะครับผมเฮ้ยแล้วมันกระโดดยังไงอะผมเสียวตกช่องระหว่างรูไว้ไหมที่เราเหยียบอยู่อะโอ้ยอย่าตกนะ อย่าตกนะ ขอกระโดดขึ้นไปก่อน โอ้โห จบกันเลยครับ ไม่ตกไอ้ตรงนั้นเราก็มาตกไอ้ตรงนี้ครับ ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสแก้ตัวเว้ย เพื่อนอย่ามาบังเราสิจ๊ะ ขอให้เราขึ้นไปด้วยได้สักทีเถอะ โอ้ยเอ้ย อย่ากระโดดอย่ากระโดดขึ้นไปช้าๆขึ้นไปช้าๆ ตั้งสติในการเล่นเว้ย อ๋อมันมีที่เหยียบอยู่ตรงนี้ลูกศรให้เข้าช่องนี้โอเคได้อยู่เข้าไปแล้วใช่ไหมนี่โอเค แล้วมันให้ไปตรงไหนต่อขึ้น ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยวเราจะตามเพื่อนไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยเอ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่าได้อยู่ได้อยู่อุ้ย เมื่อกี้ทำไมกระโดดไม่ถึงครับเนี่ย งงเหมือนกัน กระโดดให้ถึงสิจ๋า ยังไงเราต้องกระโดดให้ถึงเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยครับ โดด2อันที่3ผ่านอันที่4ผ่านเอ้ยอย่าตก โอเคเอ้า โอ้โห เราสาผ่านไปถึงไอ้จุดที่2แล้วเชียว แต่เราดันเผลอไปโดนในปุ่ม เลื่อนที่แบบปุ่มไว้เดินอ่ะ ตกเลยอ่ะครับผม ไม่เป็นไร ถือว่าด่านที่2ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ก็คือด่านแรกมันง่ายกว่านี้ก็จริงแต่ด่านที่2ก็ ชิลๆอยู่นั่นเองนะครับผม อย่าตกก็แล้วกันเราพูดชิวๆอ่ะเราก็อย่าตกนะจ๊ะ ไปได้เรื่อยๆครับจังหวะนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปครับ ถ้าด่านนี้ผมบอกเลยว่ารีบร้อนยังไงก็ตกแน่นอนนั่นเองนะครับผม เราต้องเล็งดีๆเวลาเรากระโดดอ่ะมันจะได้ไม่ตก หนึ่งอ่ะโอ้โห แค่แขนเฉียดแขนไปหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไร เรายังเอาใหม่ได้อยู่เรื่อยๆตราบใดที่เวลายังไม่ถึง10นาที แค่ด่านที่2เองนะเนี่ยเรายังตกไปตั้งกี่รอบแล้ววะเนี่ย ไม่เป็นไร ผมคิดว่าด่านที่2เราต้องผ่านได้อยู่แล้วแหละ อย่านะจ๊ะอย่าตกไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ ยังไงผมก็ไม่ยอมแพ้ในด่านนี้อยู่แล้วแหละ เพราะเวลามันยังไม่ถึง10นาทีนั่นเองนะครับผม ไปได้เรื่อยๆครับผม อุ๊ยอุ๊ยอย่าตกนะจ๊ะปีนขึ้นมาหน่อยโอเค เมื่อกี้นึกว่าจะตกซะแล้ว อย่าตกครับอย่าตก ขออนุญาตเล็งดีๆก่อนก็แล้วกัน อันที่2อันที่3ต่อเลยแล้วก็อันที่4ขอตั้งหลักแป๊บนึงโอเค อันที่5โอเคได้อยู่เฮ้ย อย่าเดินไปเยอะอย่าเดินไปเยอะอุ้ย อันนี้ลองสุดท้ายอันสุดท้ายจะได้หรือไม่ โอเค โดดลง ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่ด่านที่3ของเรา ผมคิดว่าด่านนี้แหละ น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับผมมากที่สุดแล้วแหละ รู้ได้ไงว่าเป็นอุปสรรค ก็เพราะว่าดูดิ การกระโดดขึ้นไปตรงนี้มันไม่ใช่ง่ายเลยนั่นเองนะครับผม เพราะผมเคยเล่นด่านอะไรแนวนี้มาก่อนนั่นเองนะครับผม ก็คือมันจะติดไอ้ข้างบนใช่ไหม พอเวลาติดไอ้ข้างบนปุ๊บ มันก็จะเด้งให้เราตกนั่นเองนะครับผม ถ้าเราไม่กดเลื่อนไปอ่ะ เรากดแค่กระโดดอะครับผม แต่ไม่เป็นไร นั่น พูดไม่เป็นไรตกอีกแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ได้เรื่อยๆครับผม จังหวะนี้ เราต้องไปเรื่อยๆครับ เรา อย่าเพิ่งท้อนะตอนนี้ ท้อตอนนี้ก็ถือว่าจบเกมจบเฮเลยนั่นเองนะครับผม ไปครับผม ไปเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ ได้อีกหนึ่ง โอเค ได้อีก โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อีก ขึ้นมาได้สักที เราจะผ่านด่านที่3ได้หรือไม่ มาดูกันเลยครับผม เอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ถือว่าไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ เวลาสุดท้ายน่าจะเหลือประมาณ3นาทีได้อยู่หรอกมั้ง คือผมไม่ได้ดูเวลาเลยนั่นเองนะครับผม คือถ้าเราหันไปดูเวลาปุ๊บผมเสียวตกนั่นเองนะครับผม ไปช้าๆนะ ไปช้าๆนะ อย่าตกจะถึงแล้วอีก2อัน อีกอันหนึ่งสุดท้าย เอ้ย โอ้โห อันสุดท้ายเราจะผ่านไปด่านที่4แล้วเชียว โอ้ อย่าบอกนะว่าเราจะจบแค่ด่านนี้อ่ะ ด่านที่3เองนะเว้ย ไม่เอาว่ะ ผมไม่อยากจบแค่ด่านที่3อ่ะ อย่างน้อยเราต้องด่านที่4ให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชม แค่จะมาลองดูว่า ฝีมือเราในการเล่น Roblox อ่ะ ในแต่ละด่านอ่ะ ที่มันเป็นให้ผ่านด่านอ่ะ เราจะผ่านได้สูงสุดกี่ด่านนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมมาลองดูเฉยๆนะ ผมไม่ได้แบบเน้นจริงๆว่าต้อง10ด่านภายใน10นาที อันนั้นมันก็เวอร์ไปเนาะ คนอื่นอาจจะทำได้แต่ผมทำไม่ได้หรอก ผมแค่จะมาลองดูว่าภายใน10นาทีนะ ผมจะผ่านสักกี่ด่านกันเชียว ก็คือตอนนี้เรายังไม่ผ่านด่าน3นะครับผม เราอยู่ที่ด่าน3อยู่ แต่เรายังไม่ผ่านด่าน3เอา ขึ้นไปขึ้นไป กระโดดขึ้นตรงนี้เลยได้ปะ ไม่ได้ปะ ไม่เป็นไร แต่ตรงนี้ได้อยู่ เพื่อนรอเราด้วยจ้า เฮ้ย เพื่อนมันกระโดดแบบ ไม่หยุดเลยอะ เฮ้ย โอ้โห ตกอีกแล้ว ตกบ่อยอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ให้ผมกระโดดขึ้นไปโดยดีๆไม่ได้เหรอจ๊ะ โดยที่ไม่ต้องตกอะครับผม ถือว่าผมขอแหละจ้า อย่าให้ผมตกเถอะ <laughs> โอ้ย อุตส่าห์ขึ้นไปได้แบบ จะสุดแล้วเชียว ตกอีกแล้ว เอ้ย ทำไมมันเด้งกลับ มันเด้งถอยหลังอะท่านผู้ชม โอ้ย เมื่อกี้ดีนะ เรายังกด แป้นเดิน เขาเรียกปุ่มเดินแล้วกันนะ กดปุ่มเดินให้มันเดินไปข้างหน้า ไม่งั้นน่าจะตก อีกตามเคย โอ้ย ตกอีกแล้ว อุ้ย เราต้องขึ้นให้ได้เว้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย ช้าๆครับ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ อย่ารีบ ถ้าเรารีบมันจะทำให้เราผิดพลาดได้ เฮ้ย ไอชุดขาวนั้นกระโดดอย่างเซียน รอผมด้วยครับ ใครก็ไม่รู้รอผมด้วย เฮ้ย ชุดขาวผ่านแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่ามารอบเดียวแล้วผ่านเลยอ่ะ เวอร์เกินไปแล้ว โอ้ตกว่ะ ไม่น่าที่จะไหวว่ะ โอ้ ผมคิดดู ผมจะลองรอบนี้รอบสุดท้ายนะ ถ้ารอบนี้รอบสุดท้ายผมไม่ได้ ผมพอแล้วว่ะ พอจริงๆแล้ว ท้อแล้วครับผม ไม่น่าที่จะได้แล้วว่ะ ลองอีกรอบก็แล้วกัน ถ้าตกก็คือ จบคลิปเลย น่าจะ10 นาทีแล้วแหละ โอ้ <laughs> พอเราแบบว่ารีบเราจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ท่านผู้ชมเอ้ย ก็ ถือว่าเราผ่านด่านที่3ไม่ได้นะครับผม โอ้อยากจะผ่านด่านที่3เหลือเกินว่ะ